มีอะไรที่จะต้องโฟกัสกันในวันที่ สิบแปด มิถุนาไฮไลท์ของสัปดาห์หน้าเอาขึ้นจอเลย
ไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิบแปด มิถุนายนนี่เลยค่ะ เริ่มจากคดียุบพรรคก้าวไกล
<laughs> จับตา สิบแปด มิถุนาจะมี ห้า ประเด็นเดือด ห้า ประเด็นนี้มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ และ ห้า ประเด็นนี้มีผลต่อการเมืองที่ภาพใหญ่อย่างไร เริ่มกันที่ประเด็นเดือดที่หนึ่ง
คดียุบพรรคก้าวไกล
ว่ากันที่จริงมันก็ล่าการพิจารณาในศาลรัฐธรรมนูญต่อเนื่องจากวัน วันพุธที่ สิบสอง
ค่ะ
เมื่อวานวันที่ สิบสอง ยังไปไม่ถึงไหนคดียุบพรรคก้าวไกลในศาลรัฐธรรมนูญแต่ภายใต้คำว่ายังไปไม่ถึงไหนมันซ่อนอะไรเยอะ
ค่ะ
ศาลบอกว่า วันที่ สิบแปด มิถุนาจะพิจารณาต่อ
ค่ะ
โอเค
อืม
ประเด็นเดือดประเด็นที่สอง
คดีถอดถอนนายกเศรษฐาอันเนื่องมาจากตั้งรัฐมนตรีคุณพิชิตชื่นบานก่อนหน้านี้
วิบากกรรม
ค่ะ
ทำไปได้
ค่ะ
คิดอย่างไร
อืมทำไปแล้วค่ะจบแล้วค่ะ
กลายเป็นวิบากกรรม
ค่ะ
ว่ากันที่จริงนายกเศรษฐา ไม่ได้เออโอยด้วยเลย
ค่ะ
แต่ขอกันมาแรงเอ้า
อืม
ทั้งๆที่ในใจลึกๆของนายกเศรษฐาก็ ก็นึกผวาอยู่ในใจนะ
วันๆรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วสายล่อฟ้า แต่ไม่คิดว่าฟ้ามันจะผ่าแรงได้ซะขนาดนี้
เอาถึงตายอ่ะ
นึกว่าตั้งพิชิตไปแล้วก็เป็นแค่เหยื่อแรงกาทางการเมือง
แล้วจะจบ
โลกติดเตียนโลกะวัฏฏะแล้วก็จบแล้วก็ลืมหมายถึงสังคมไทยแต่ที่ไหนได้
ค่ะ ใช่แต่ที่ไหนได้
เล่นกันแรง
เอาถึงตายใช้คำนี้เลยดีกว่าเอาถึงตายเลยอ่ะ
เอาถึงตาย เอาถึงตายหยิบฉวยเอาเรื่องพิชิตชื่นบานมาเป็นประเด็นเอากันถึงตายยื่นถอดถอนนายกเศรษฐายื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันที่จริงเมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญก็ได้พิจารณาไปในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ อืม
คำว่าระดับหนึ่งคล้ายกับไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่ภายใต้คำว่าคล้ายกับไม่มีอะไรนั้นก็มีอะไรมากมาย
ใช่ค่ะ โอ้โหข้อมูลเพียบ ข้อมูลเพียบครบอืม
ผมไม่พูดไส้ในนะ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคดีถอดถอนนายกเศรษฐาจะไปว่ากันต่อวันที่สิบแปดอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะรอให้กกต.ส่งบัญชีพยานบุคคลยุบก้าวไกลเพิ่มเติมมาภายในวันที่สิบเจ็ดมิถุนาสิบแปดจะพิจารณาอืม
กกตไหนครับ
ตามข่าวเขียน
หมายถึงคดีถอดถอนนายกเศรษฐาใช่ไหมครับ
อ๋อนี่คดียุบพรรคก้าวไกล ถอยกลับไปคดีแรกค่ะโทษทีค่ะ
นาย นายกเศรษฐาใช่ไหมครับ
ค่ะอืม
ประเด็นเดือดประเด็นที่สาม
นี่เลยคดีคุณทักษิณมหนึ่งหนึ่งสอง
โอเคสรุปก็คืออัยการสูงสุด มีคำสั่งให้คุณทักษิณไปรายงานตัว สิบแปด มิถุนาเพื่อนำตัวคุณทักษิณส่งฟ้องต่อศาล
ค่ะ
คุณทักษิณแก้เกมด้วยการให้ทนายยื่นคำร้องขอความ
เป็นธรรม
ขอความเป็นธรรมเข้าไป
สี่มิถุนา
ในคำร้องขอความเป็นธรรมนั้นก็ได้อ้างเรื่องการถูกแทรกแซง สำนวนจากรัฐบาลคสช.
ค่ะ
อ้างเรื่องพนักงานสอบสวนในคดีนี้ ถูกตีกบาล ถูกชี้นำโดย อำนาจนอกระบบรัฐบาลคสช.และอื่นๆอีกมากมายรวมถึงไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการสั่งคดีของอดีตอัยการสูงสุดในอดีตโอเคว่ากันไป
ค่ะ ไม่ได้รับความเป็นธรรม
คำถามก็คือว่า สาระตรงนี้ข้อต่อสู้ตรงนี้ในหนังสือร้องขอความเป็นธรรมที่คุณทักษิณยื่นไปล่าสุดนั้นนะครับสี่มิถุนายนนั้นนะครับ มันเป็นข้อต่อสู้เดิมที่เคยยกขึ้นมาต่อสู้ แล้วหรือไม่ถ้าเคยยกขึ้นมาแล้ว ผมว่าอัยการสูงสุดอัยการอำนาจสั่งยก
จบ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นประเด็นที่ไม่เคยยกขึ้นมาต่อสู้มาก่อน
หรือเรียกว่าประเด็นใหม่
ขณะเดียวกันคุณทักษิณสามารถ ไปหาพยานและหลักฐาน มายืนยันในสิ่งที่บอกว่าเป็น เป็นเป็นข้อต่อสู้ใหม่ โอเคโดยทางกฎหมายก็ต้องให้ความเป็นธรรมอัยการสูงสุดอัยการอำนาจก็ต้องรับไว้พิจารณาถ้ารับไว้พิจารณาก็อาจจะเลื่อนการนำตัวส่งฟ้องต่อศาลออกจากวันที่สิบแปดมิถุนา
ค่ะ
ประเด็นเดือดประเด็นที่สี่
ต้องจับตาเลยนะคะ คดีเรื่องของกฎหมายสวนะคะ ขัดรัฐธรรมนูญจำกันได้ใช่ไหมคะพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสวขัดรัฐธรรมนูญหนึ่งศูนย์เจ็ดหรือไม่มันมีอยู่สี่มาตรา อืม
โอเคไล่เรียงกันสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องของการเลือกสว
ค่ะ ค่ะ
มันมีกฎหมายอยู่สามระดับ
ค่ะ
กฎหมายระดับบนสุดที่เรียกว่ากฎหมายแม่กฎหมายหลักก็คือรัฐธรรมนูญบัญญัติเรื่องที่มาของสวไว้อย่างไร
ค่ะ
ถัดลงมาเป็นกฎหมายลูกเรียกว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรป
ค่ะ ค่ะ
ว่าด้วยการได้มาซึ่ง
สว
สวก็เป็นภาคขยายของกฎหมายแม่ภาคขยายของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ถัดจาก
พรป
พรปการได้มาซึ่งสวหรือเรียกย่อๆว่ากฎหมายเลือกสว ถัดลงไปก็จะเป็นกฎหมายหลาน
ค่ะ
ได้แก่ประกาศและระเบียบที่ออกโดยกกต.
กกตอืมสามระดับ
ขณะนี้ที่มันเป็นปัญหาร้อนฉาก็คือระดับกฎหมายลูก
ค่ะ
กฎหมายเลือกสว
ค่ะ
กฎหมายหลานก็คือระเบียบ
กกต
กกต.ว่าด้วยเรื่องของการแนะนำตัวว่าด้วยเรื่องของอะไรว่ากันไปประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ทีนี้มีคนหยิบฉวยเอาสี่มาตราในกฎหมายเลือกสว ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ขอให้วินิจฉัยว่าไอ้สี่มาตราเนี่ยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญมันขัดต่อกฎหมายแม่หรือไม่
ค่ะ
น่าสนใจนะน่าสนใจนะ
ใช่ค่ะประเด็นนี้แหละค่ะ
วันที่ สิบแปด มิถุนาศาลรัฐธรรมนูญก็จะหยิบฉวยเอาไอ้สี่มาตราของกฎหมายสว ขึ้นมาวินิจฉัยคาดว่า สิบแปด จะวินิจฉัยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
รัฐธรรมนูญหนึ่งศูนย์เจ็ดหรือไม่ อืม
แต่ ที่น่าสนใจและเขาติดตามกันไม่ใช่เรื่องขัดไม่ขัดเขาค่อนข้างเชื่อว่าไม่ขัด
อ่า
เพราะกฎหมายเลือกสวก่อนประกาศบังคับใช้ส่งร่างไปให้ศาลรัฐธรรมนูญทำความเห็น
พิจารณา
มาครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เมื่อมัน ผ่านการพิจารณา จากศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วเมื่อประกาศบังคับใช้มีคนบอกว่ามันขัดรัฐธรรมนูญแล้วก็แล้วก็ย้อนกลับไปถามศาลรัฐธรรมนูญเอ๊ะมันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อืม
คุณคิดว่าคำตอบจากศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไร
มันย้อนแย้งกับที่เคยให้มีการพิจารณาก่อนหน้าไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ที่เขาเกาะติดคดีนี้เขาอยากดูย่อหน้าสุดท้ายของคำวินิจฉัยของคำพิพากษา
อืม ความเห็นเหรอคะ หรือข้อเสนอแนะ อืม
ศาลรัฐธรรมนูญยุคหลังๆมักจะมีย่อหน้าสุดท้าย
ค่ะ
อันหนึ่งบ้าง ข้อสังเกตบ้าง
อืม
และที่สำคัญเห็นกันไปแล้วคำแนะนำ
นี่แหละ
จะมีคำแนะนำแม้ว่ากฎหมายลูกกฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสวไม่ขัดรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายแม่แต่
คำแนะนำว่า
จะมีคำแนะนำแนะนำว่าไอ้กฎหมายหลานของพวกคุณไอ้กกตที่ไปออกระบบระเบียบอะไรต่ออะไรเนี่ย มันมีปัญหาหรือเปล่า
ค่ะ
คุณ
ต้องจับตา
ควรจะ action กันอย่างไรไอ้ตรงนี้แหละที่กกตเขาโตเกรงก็อยากจะมองตรงนี้ ทั้งสังคมการเมืองก็อยากจะโฟกัสตรงนี้นะโอเค
ย่อหน้าสุดท้ายอืม
ไหนๆก็ไหนๆใช้เวลาตีโจทย์ให้มันทะลุไปเลยจะได้เห็นประเด็นที่ควรจะติดตาม
ค่ะ อืม
ประเด็นเดือดประเด็นที่ห้า
ค่ะ เปิดสภาค่ะ วันที่ สิบแปด เปิดสภาพิจารณางบรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เรื่องของเรื่อง
ค่ะ
มันนอกสมัยประชุมนะแต่ด้วยเหตุ
ใช่ค่ะ
มีความจำเป็นและเร่งด่วนดังนั้นจึงมีการเปิด
อืม ประชุม
สภาวิสามัญ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าวิสามัญ เปิดเพื่ออะไรครับเปิดเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะงบปี หกสิบแปด มันจะเริ่มใช้ตั้งแต่ หนึ่งตุลาปี หกสิบเจ็ด แล้วนะ
ค่ะ
เดือนนี้เดือนมิถุนายนนะ
ใช่ก็ต้องเร่งคลอด
กระพริบตาทีเดียวก็ตุลาแล้วนะดังนั้นต้องรีบเมื่อต้องรีบจึงเปิดวิสามัญจะพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณปี
ค่ะ
หกสิบแปด
ค่ะ
วาระรับหลักการไอ้วาระรับหลักการเนี่ยน่ากลัว
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่รับหลักการ
เรื่องใหญ่นะ รัฐบาลจะอยู่ยังไงต่อไป
ยุบสภา
ใช่ ยุบสภาเท่านั้นถ้าไม่ผ่าน
และถ้ายุบสภาหลังจากมีคำวินิจฉัย ยุบพรรคก้าวไกลไปแล้วสนุก
โอ้โหการเมืองนี่
พรรคก้าวไกลตั้งหลักไม่ทัน
ค่ะ
โอเค